เวลา 15:48 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธี ทรงบำเพ็ญพระราชกุศล ถวายผ้าพระกฐิน ณ วัดราชาธิวาสวิหาร วัดราชาธิวาสวิหาร สันนิษฐานว่ามีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา เดิมชื่อวัดสมราย สมเด็จพระบวรราชเจ้า มหาสุรสิงหนาถ กรมพระราชวังบวรสถานมงคลรัชกาลที่ 1 ทรงบูรณปฏิสังขรณ์ขึ้นใหม่ เป็นพระอารามที่ประทับเมื่อครั้งทรงผนวดของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่ 2 และพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชรัชกาลที่ 4 โดยรัชกาลที่ 4 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ปฏิสังขรณ์อีกครั้งหนึ่ง และพระราชทานนามว่าวัดราชาธิวาส มีความหมายว่าวัดอันเป็นที่ประทับของพระราชา